นะครับในส่วนของนาฬิกาและเวลานะครับ ส่วนของเวลานะครับ เราจะกดไปที่ backdrop ตรงนี้เราจะตั้งตัวแปรขึ้นมานะ ชื่อว่า time นะครับ พอกดโอเคไปปุ๊บ เราก็ลากตัว set นะ set variable time มา เซตให้มันเป็นค่า 10 นะ ก็คือว่าเริ่มต้นเราจะให้เวลา 10 วิก่อนนะครับ แล้วก็ให้นับลงเรื่อยๆ นับลงเรื่อยๆ เราจะใช้ตัว loop นี้นะครับ repeat until นะ แล้วก็ใช้ operator ว่ามันเท่ากับ 0 หรือยังนะครับ โดยให้ตัวแปร time นะ เซตว่า time เท่ากับ 0 หรือยัง ถ้ามันเท่ากับแล้วก็ให้หลุด loop ออกมานะครับ ตรงด้านในเนี่ยเราจะให้มันรอก่อน wait ก่อน 1 second นะครับ แล้วค่อยให้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนตัวแปรทีละ-1นะก็คือลดลงเรื่อยๆนะครับ พอมันลด 1 จนถึง 0 ปุ๊บ ออกมาปุ๊บให้มันทำอะไร ให้เราให้มัน broadcast นะครับ ให้มัน broadcast ว่า game over พูดง่ายๆว่าถึง 0 เมื่อไหร่ก็คือจบเกม game over นั่นเอง ต่อไปโปรแกรมส่วนของนาฬิกานะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยจะมี costume อยู่ 2 อันนะ costume ก็คือเป็นรูปนาฬิกาเนาะ อีกอันหนึงก็คือ at ตั้งชื่อ costume ว่า at 10 ก็คือว่าให้มันเขียนว่าบวก 10 วินะครับ กรณีที่มันชนกับตัวแมวเนาะ มันจะเปลี่ยนมา costume นี้ ตัวนาฬิกาคร่าวๆนะครับ ก็คือการทำงานของมันก็คือเริ่มต้นมันจะเริ่มเกิดโดยการสุ่มว่าจะเกิดทางซ้ายหรือทางขวา พอเกิดเสร็จแล้วมันก็จะเคลื่อนที่เคลื่อนที่วิ่งให้มันผ่านไปนะครับ เสร็จแล้วระหว่างที่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเช็คไปด้วยว่ามันชนกับแมวหรือยัง ถ้ามันชนแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มเวลาขึ้นเป็น 10 วินะครับ เริ่มต้นโปรแกรมเลยนะ เราจะสร้างตัว my block ขึ้นมา ตัวนี้ให้เราตั้งชื่อว่า start clock แล้วกัน start_clock เมื่อเรากำหนด new my block ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะสร้างตัวนี้นะครับ ให้เราเขียนคำสั่งเข้าไปนะ เหตุที่เราต้องใช้ my block เพราะว่าเราจะสั่งมันซ้ำๆนะครับ โอเค start clock เราต้องการให้ทำอะไร ก็คือให้มันโชว์นะครับคำสั่งให้มันโชว์เลย โชว์ก่อนเลยทำไมถึงต้องโชว์ เพราะว่ากรณีที่มันไปชนด้านข้างแล้วมันจะหายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเริ่มมาปุ๊บให้เราสั่งให้มันโชว์ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะสั่งสวิตช์ สวิตช์ไปด้วย switch costume ไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าตอนมันชนมันจะเปลี่ยนไป at 10 ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนมาเป็น clock ไปก่อนนะให้เป็นรูปแสดงนาฬิกานั่นเองนะ ต่อไปกำหนดตำแหน่งของมันนะโดยการ สุ่มนะสุ่มเนี่ยเราจะใช้เงื่อนไข if else ก่อน ถ้าสุ่มได้ 1 เราจะให้เกิดทางซ้าย ถ้าสุ่มได้ 2 จะให้เกิดทางขวานะ โดยใช้ operator นะที่มันนี่เท่ากับ แล้วก็เอา random เข้าไปใส่ในนี้นะครับ random อะไร 1 กับ2แล้วถ้ามันได้ 1 ถ้ามันได้ 1 จะเกิดอะไรขึ้น1 then ให้เกิดอะไรให้มันเกิดทางซ้ายนั่นเอง ครับ เกิดทางซ้ายก็ใช้คำสั่ง go to x y อย่างนี้นะครับ ทางซ้ายตรงนี้ก็ประมาณ 210 นะ ติดลบ 210 ครับ ส่วน y เราจะ random นะ random ประมาณช่วงนี้บนหรือล่างตรงนี้ให้มัน random ตำแหน่งนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง pick random นี่แหละนะ ด้านบนถึงด้านล่างมันจะใช้ตั้งแต่ลบ 147 นะครับ ถึง 132 ประมาณเนี้ยขึ้นลงประมาณนี้นะครับ เรากลับมาที่นี้นิดนึง event นะครับ event ตัวธงกดธงแล้วทำอะไรให้สั่งมาที่ start clock ก่อนนะครับ เอาชุดคำสั่ง my block start clock เนี่ยครับมาไว้ลองกดดูนะ ปั๊บ ประมาณนี้นะครับ มาดูตรง else ตรง else เราสั่งอะไรในกรณีที่มันเกิด random เป็นเลข 2 มานั่นไง นะเราก็จะให้ มันเกิดนาฬิกาเกิดที่ด้านขวานะครับ ด้านขวามันตำแหน่งประมาณเท่าไหร่ 210 เนี่ยลองลากนาฬิกาไปดูเช็คตำแหน่งดูก็ได้นะครับ นะครับ x 210 ประมาณนี้ นะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะสั่งให้ มันเคลื่อนไหวโดยนาฬิกามันได้ตำแหน่งการเกิดแล้วใช่ไหมเราก็สั่งให้มันเคลื่อนไหว เราจะใช้ my block อีกเหมือนกัน โดยการ make a block ขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะตั้งชื่อว่า move clock ครับ โดยกดตัว add an input ไปด้วยนะ ตัวนี้ ตัวด้านซ้ายสุดนี่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันเป็น val ก็คือ value ก็คือค่านั่นเอง ตัวนี้เห็นไหม มันจะมี ตัวบล็อกของเรา my block ของเราเห็นไหม my clock ของเราเนี่ย ถ้าเราหยิบมาใส่ปุ๊บ มันจะมีช่องให้เราใส่ค่าด้วยนะ ใช่ไหมเพราะเราใส่เมื่อกี้กำหนดให้มันใช่ไหม ตัวนี้มันเกิดทางด้านซ้ายใช่ไหมเราต้องการให้มันเคลื่อนไปทางขวากำหนดค่าบวกให้มันสมมติใส่ 3 แล้วก็ทางฝั่งนี้มันจะเคลื่อนมาทางด้านซ้ายใช่ไหมก็ต้องใส่ค่าติดลบ 3 ให้มันอย่างนี้นะครับ อ่ะ ค่ามันจะวิ่งเข้ามาในตรงนี้ฮะค่าตรงเนี้ยที่เราใส่ตรงเนี้ยเลข3เนี่ยลบ3เนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาตรงนี้ my box นี่นะครับ เราก็สั่งให้มันวิ่ง สั่งให้มันวิ่งเราก็ต้องใส่วนลูปให้มันใช่ไหม repeat repeat until ซะ จนมันไปถูก จนมันวิ่งฮะสมมติว่ามันวิ่งไปใช่ไหมมันก็ไปถูก อีกฝั่งหนึ่งถูกไหม ก็คือ touching edge touching edge touching edge ถึงให้มันหยุดใช่ไหม ตอนมันวิ่งเราก็กำหนดเป็น move ไปซะ move move นี่เราก็ดึงค่าตรงนี้ค่า val เนี่ย มาใส่ ก็คือถ้ามันเป็น 1 มันจะส่ง 3 เข้ามาใส่ ถ้ามันเป็น 2 มันจะส่งลบ3เข้ามาใส่นั่นเอง เสร็จแล้วนะ ลองดูว่า ถ้ามันชนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ชนแล้วก็ให้นาฬิกามันซ่อนไงนะ ก็คือหลุดชนหมายถึงว่ามัน touching edge แล้วหลุด loop ออกมานะครับ ก็คือให้มันซ่อน ให้มันซ่อนแล้วก็ทิ้งไว้สัก1วิ แล้วค่อยมันเกิดใหม่ก็ได้เกิดใหม่เราก็ใช้คำไอตัวบล็อกที่ชื่อ start clock นี่เอง โอเค แล้วระหว่างที่มันวิ่งอยู่เราต้องเช็คการชนให้มันด้วยใช่ไหม ระหว่างที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้ลูปนี้ใช่ไหมครับ มันวิ่งอยู่ เราก็จะเซตการชนโดยใช้ค่า if เข้าไป if ชนก็ใคร touching touching อะไร touching cat ชนให้มันทำอะไร นะ ก็คือ เพิ่มเวลานะเพิ่มตัวแปรเวลาให้มันมากขึ้นนะ ก็คือ change ตัวแปร time เพิ่มอีกเท่าไหร่ 10 ประมาณนี้ ครับ change ตัวแปรแล้วนะ ก็จะให้มันเปลี่ยน costume ไปด้วยใช่ไหม เราก็ change costume ไปอีกอยู่ไหนอะ switch costume switch costume เป็นไอ้ at 10ก็คือให้มันเปลี่ยน costume เป็น at 10นะ แล้วก็ทิ้งให้มันโชว์ costume สักแป๊บหนึ่งนะ ก็คือ wait นั่นเอง wait ไป สัก 0.5 0.5 วินาทีนะครับ wait เสร็จแล้วก็ ให้มันซ่อน ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อนอยู่ไหน ซ่อนอยู่นี่ hide นะครับ อ่ะ ซ่อนเสร็จแล้วก็ให้มันรอ 1 เหมือนเดิมใช่ไหม ซ่อนเสร็จก็ให้มันรอ 1 วิแล้วก็ให้ไปเริ่ม start clock ใหม่อีกทีหนึ่ง นะประมาณนี้ ลอง run กันดูนะครับ ว่าจะ work ไหม เอาใหม่นะครับ เห็นไหม นาฬิกาเคลื่อนแล้วใช่ไหมปึ๊บ มันจะสุ่มเห็นไหมสุ่มทางขวา อันนี้คือได้จาก start clock ใช่ไหมสุ่มได้ทางขวาเคลื่อนมาทางซ้าย สุ่มไปเรื่อยๆ เอ๊ะแต่ว่า เวลาเราไม่ลดนะดูสังเกตดูเวลาไม่ยอมลดทำไมไม่ยอมลดดูกันนะ change ตรงนี้นะครับ เห็นไหม change my variable ต้องเปลี่ยนเป็น time ซะ เวลาลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ สังเกตดูเวลาลดลงเรื่อยๆไป พอเราเก็บ นาฬิกานะ พอถึงศูนย์เวลาถึงศูนย์ game over ถูกไหม run ใหม่เดี๋ยวเราเก็บนาฬิกา นะครับ ปั๊บเห็นไหมเวลาขึ้นเป็น10เห็นไหม60แล้ว เก็บใหม่เก็บนาฬิกาใหม่นะครับตอนนี้เก็บปุ๊บมันก็จะเพิ่มอีกทำให้เรามีเวลาเพิ่มเห็นไหม เราก็เก็บ point ไปเก็บนาฬิกาไป แบบนี้นะครับ